สวัสดีครับ วันนี้สภาพอากาศนะฮะมีฝนนะครับ อากาศมีฝนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แต่สวนเราชอบฝนนะครับ มีฝนแล้วก็ ทำให้ต้นไม้เราสดชื่น นะครับ ไม้เราสดชื่นครับมองที่ภูเขานะครับ ที่ภูเขานะวิวนะครับ นะครับ ไปดูสวนกันนะครับ นี่นะครับเราต้องปลูกเป็นแนวนะครับเป็นทุเรียนต้องปลูกเป็นแนว ห่างกันห่างกันนะ ห่างกันหลายเมตรนะครับเพราะว่า ไม่งั้นทุเรียนโตขึ้นมาเขาเขาก็จะไป กิ่งก็ชนกันนะครับ เราต้องปลูกห่างเอาไว้ ปลูกให้ห่างเอาไว้นะ ให้เป็นแถวครับ ปลูกเป็นแนวเป็นแถวนะครับ แนวเป็นแถว ก็จะเป็นหญ้าเสมอนะครับ อันนี้ฝนตกหญ้าก็ขึ้นเยอะหน่อย อย่างเงี้ยก็ต้องตัดหญ้านะครับเราตัดหญ้านะครับ มีเป็นบรรยากาศนะครับ ทุเรียนก็มียี่สิบปีนะครับ สิบปียี่สิบปีนะครับ นี่เขาเรียกว่าสวนนะครับธรรมชาตินะครับ สวนธรรมชาตินะครับ ดูกันได้ครับสวนธรรมชาตินะครับ สวนทุเรียนนะครับกางเต็นท์เล่นน้ำได้ครับ นะครับ เต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ ส่วนเราเดี๋ยวเราลง YouTube นะครับ ติดตามช่องผมได้นะครับ เชาวลิตสกุลศักดิ์นะครับ ยังไงก็ฝาก อุปการะคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับ เราอยู่กับธรรมชาตินะครับ เราอยากให้ทุกคนก็ได้เห็นธรรมชาตินะครับ ได้เห็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ หมอกก็เริ่มผ่านทิวเขานะฮะ เริ่มผ่านทิวเขาแล้วนะครับ นะครับ หญ้าจะเขียวชอุ่มเลยนะครับ เขียวชอุ่มเลยครับ หญ้าเขียวชอุ่มครับต้นนี้ใหญ่นะครับส่วนมากจะเป็นทุเรียนหมอนทองแล้วก็เงาะนะครับ เออมังคุดไม่ไม่กี่ต้นนะครับมังคุดไม่กี่ต้นนะครับ มังคุดนะครับ เราจะอยู่แบบธรรมชาตินะครับ อยู่ธรรมชาตินะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่ฮะ อยู่ธรรมชาตินะครับ ทุเรียนนะเราปลูกเป็นแนวนะครับ ปลูกเป็นแนวนะฮะ เนินเขานะเราจะปลูกเป็นแนว นะครับ เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนมีตั้งแต่ สิบปียี่สิบปีสิบกว่าปีนะครับทุเรียนปลูกนะครับแต่ละต้นนะครับ หลังโซนทุเรียนก็เป็นแนวเขานะครับ นี่ครับ ลองชมนะครับ ในรอบบริเวณนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ทะเบียนรถออกบ่อยนะครับ จำไม่ได้นะครับ สังเกตเอานะครับสังเกตเอา นะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ ก็ตกตลอดทั้งวันเหมือนทั่วไปครับทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับ แต่ของเราแบบว่าเป็นที่สูงนะ ก็เลย น้ำไม่มีท่วมขังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอความสนับสนุนด้วยนะครับ